ชมนะครับ รถคันใหม่นะครับของเมืองยโสธรครับ แสนวงษ์ทราเวลนะครับ อันนี้เป็นทรงยูโร 8นะครับ ยูโร 8เครื่องห้างนะครับ น่าจะเป็นเครื่อง 124 เครื่อง 124นะครับ แต่ก่อนก็มีคันเขียวแต่คันเขียวจะขายไปนะครับ ขายไปทางขอนแก่น ใช่เครื่อง 124 เครื่อง 124หม้อน้ำข้างนะครับ คันนี้น่าจะเป็นเครื่อง 124เหมือนกันนะครับ เป็นทรงใบไม้นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเหมารถนำเที่ยวนะครับ 0818785754 นะครับ ติดต่อได้ครับ ภายในก็หรูหราแต่งด้วย ป้ายไฟนะครับ เอกลักษณ์นะครับ แล้วก็มีไฟผับไฟเทคนะครับ บริการลูกค้า ทุกคันต้องมีนะครับ ทุกคันต้องมีครับ ของมันต้องมีครับ ไฟเทคไฟอะไรนะครับ ก็สวย แต่ก่อนก็มีคันเขียวสองคันนะครับ ตอนนี้ขายไปแล้วสองคัน เรามาเล่นรถห้างครับ ห้าง มีดอกลำโพงข้างเลย สวย ภายในจิ๊กซอว์ ด้วยจิ๊กซอว์ สแกนเนีย10น็อตนะครับ สแกนเนีย10น็อต นี่ครับ พามาชมข้างหลัง เครื่องสแกนเนียนะครับ รถเมืองยโสนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมอีกคันหนึ่งนะครับแต่คันนั้นเป็นรถของเมืองร้อยเอ็ด ลายนี้ก็สวยเหมือนกันครับ มันไม่ต้องเน้นลายมากนะครับ คือแบบ ขอให้ลูกค้าได้บริการนะครับ ท่านใดติดต่อซ่อมเหมารถก็ติดต่อกับเบอร์ข้างๆได้นะครับ